เธอคือยูนะสินะ พี่ชายของฉันอยู่ที่ไหน เขาไม่เป็นไร พี่ชายของเธอปลอดภัยกว่าเธออีก ไม่ต้องกังวล ฉันจะส่งเธอกลับบ้านเมื่อทุกอย่างจบลง จริงหรอ คุณจะส่งฉันกลับบ้านจริงหรอ ข้างนอกมันอันตรายเกินไป แล้วฉันจะส่งเธอกลับบ้านเมื่อทุกอย่างเสร็จสิ้น แล้วทำไมเธอไม่ ระหว่างนี้ต้องนอนรอ คนนี้ เขาแข็งแกร่ง และเขาเป็นรองกัปตันของกลุ่มทหารรับจ้าง ซึ่งหมายความว่าเขาเป็นรองผู้บังคับบัญชา อีกด้วย ตอนนี้มีคนซ่อนอยู่รอบๆประมาณ10คน และพวกเขาก็แข็งแกร่งกว่าพวกที่เราเคยต่อสู้กันมาก่อนหน้านี้เสียอีก ทำไมพวกเขาไม่โจมตีเราพร้อมกันล่ะ พวกเขาแบ่งออกเป็น2หน่วยใช่ไหม ฉันจะจัดการมันตรงนี้เอง พวกเธอไปช่วยตัวประกัน เอมี่ แต่ก็ยังมีมากกว่านั้น ใช่แล้วยังมีสิ่งที่ซ่อนอยู่อีกมากมาย แต่ดูสิว่า ฉันแน่ใจว่าคนอื่นก็ใช้ปืนเหมือนกัน แต่พวกมันคงไม่แข็งแกร่งกว่าเขาหรอก ตัวประกันจะตกอยู่ในอันตรายถ้าเราทุกคนต้องมาหยุดอยู่ที่นี่ อีกอย่าง นายมีธุระสำคัญที่ต้องทำ ใช่ไหม เข้าใจแล้ว ฉันจะให้เธอจัดการตรงนี้ จริงหรอ นายจะทิ้งเอมี่ไว้ข้างหลังจริงๆงั้นหรอ ฉันจะส่งสัญญาณให้พวกคุณทราบ อย่าขยับ พาชิโรนมาหาฉัน นั่นไม่ใช่เรื่องที่พวกเธอจะตัดสินใจ ประทับใจมาก ความสามารถในการสร้างเวทกำแพงไฟที่สูงกว่า 5 เมตรไว้ได้นาน 3 วินาที การเสียสละตนเองเพื่อให้เพื่อนร่วมทีมได้ก้าวไปต่อ ฉันเคารพการตัดสินใจอันกล้าหาญของเธอ ชิโรน นายไม่คิดว่าฉันควรอยู่กับเธอหรอ ฉันรู้ว่าเอมี่แข็งแกร่ง แต่เธอต้องเผชิญหน้ากับผู้ที่มีประสบการณ์ในการต่อสู้ เทส ไม่ต้องห่วงเธอหรอก ฉันมั่นใจว่าเธอจะไม่เป็นไร แต่ว่า เอมี่ไม่ได้เสียสละตัวเอง เธออยู่ข้างหลังเพราะเธอมั่นใจว่าเธอทำได้ เมื่อพูดถึงการต่อสู้ระยะไกล เอมี่แข็งแกร่งกว่าฉัน10 เท่า การเสียสละอย่าเข้าใจผิด คุณต้องการเรียนรู้วิธีการกำหนดเป้าหมายหรือไม่ ฉันจะสอนให้เอง ฉันเข้าใจแล้ว ไม่ใช่อย่างนั้น อะไร พวกเขาสองคน ชีโรนก็คงทำแบบเดียวกัน ขอบคุณ พวกเขาไม่ใช่แค่เพื่อนร่วมชั้นเรียน พวกเขาไม่ใช่แค่คนที่มีความรู้สึกต่อกัน มันคือความเชื่อมั่น พวกเขามีความไว้วางใจซึ่งกันและกันอย่างสมบูรณ์ ซึ่งเป็นเหตุผลว่าทำไมพวกเขาจึงสามารถทำสิ่งเหล่านี้ได้ ถ้าเป็นฉัน จะทำสิ่งเดียวกันหรือเปล่านะ ฉันรอพวกเธออยู่เลย ฉันแน่ใจว่านายกำลังมองหาหัวหน้า หืม ถ้านายจะไป จะต้องผ่านฉันให้ได้ก่อน ไปเลยชิโรน ตรงนี้ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของเรา ได้ ฉันจะกลับมา หืม การเสียสละหรอ ฉันชอบนะ มันไม่ใช่การเสียสละ เราสองคนเพียงพอสำหรับคนอย่างนาย ฮ่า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  ฉันคิดว่าพวกแกกำลังเข้าใจผิดอะไรบางอย่างนะ คนที่ฉันรู้สึกเสียใจ คือคนที่เพิ่งผ่านฉันไป ว่าไงนะ เผชิญหน้ากับมาเซียเพียงลำพัง ฉันไม่รู้ว่าเขาได้กลายเป็นเป้าหมายของกัปตันได้อย่างไร แต่เพื่อนของเธอจะต้องตายอย่างทรมานที่สุด ยะ นี่ไม่ใช่ โห ในที่สุดนายก็มาถึงแล้ว น้องชายของฉัน เราจะคุยกันต่อจากเรื่องเก่าไหม กำแพงไฟ คุณสมบัติ เวทมนต์ความร้อนประเภทไฟ ประเภท การมุ่งเน้นทางจิตใจ คาถาเรียกกำแพงไฟจากพื้นดิน มันทรงพลังอย่างยิ่ง แต่ต้องใช้พลังจิตจำนวนมาก การสามารถสร้างกำแพงสูง 5 เมตรได้ถือเป็นทักษะขั้นสูงมาก ทีนี้ดูไม่ใช่สถานที่ที่ดีเลยใช่ไหม ทำไมนายถึงมีสีหน้าน่ากลัวขนาดนี้ ยูนะอยู่ที่ไหน อ๋อ นายหมายถึงเด็กคนนั้นน่ะหรอ นี่คือของที่ระลึกของเธอ ชิโรน นายจะทำอย่างไร นายใช้เวลานานเกินไปในการมาถึงที่นี่ คุณกำลังโกหก เป็นหนุ่มน้อยที่ไร้เดียงสามาก นายผิดหวังหรือเปล่า ทำไมคุณถึงทำแบบนี้ ฉันควรจะถามคำถามนั้นกับนายมากกว่า ฉันบอกคุณแล้วหากคุณติดอยู่กับความชั่วร้ายแล้วก็ โลกจะรู้สึกเหมือนเป็นเพียงสถานที่หนาวเหน็บเท่านั้น นายรู้ไหมว่าเมื่อมนุษย์เผชิญหน้ากับความโชคร้าย พวกเขาไม่สามารถทนมันได้ ไม่ว่ามันจะเล็กแค่ไหนก็ตาม และพวกเขาก็มักจะโทษคนอื่นอยู่เสมอ พวกเขาต้องการที่จะเชื่อว่ามีผู้ร้ายพยายามที่จะทำลายชีวิตของพวกเขา พวกผู้ใช้เวทมนต์ก็ไม่ต่างกัน ฉันแน่ใจว่านายคิดว่าทุกอย่างที่เกิดขึ้นกับนายมันเกิดขึ้นภายใต้กฎแห่งเหตุและผลไม่ใช่หรอ บนโลกนี้ รอบๆมีกฎเกณฑ์เชิงตรรกะบางอย่าง แต่นั่นเป็นความเข้าใจผิดเกี่ยวกับโลกนี้ ไม่มีเหตุและผล แม้แต่ผู้ร้ายที่ทำลายทุกสิ่งทุกอย่าง ไม่เคยมีอยู่ในสถานที่แบบนี้ แก่นแท้ของโลก เป็นความขัดแย้งที่ไร้สาระ ความหมายของเหตุการณ์ที่เปลี่ยนแปลง มันขึ้นอยู่กับมุมมองของแต่ละคน หากนายปฏิเสธที่จะเผชิญหน้ากับมัน นายจะสามารถแกล้งทำเป็น ไม่เคยเกิดขึ้นได้งั้นหรอ อย่างไรก็ตาม นายผยองเกินไปที่จะยอมรับเรื่องนั้น นายเกิดมาพร้อมกับความโชคร้ายเช่นเดียวกับฉัน แต่เพราะสภาพแวดล้อมที่คุณเติบโตมา โชคร้ายก็เหมือนไวรัสที่นายไม่สามารถจัดการได้ ความใจร้อนที่นายเข้าใจผิดคิดว่ามันเป็นความยุติธรรม จะเป็นสาเหตุที่เพื่อนของนายต้องตาย โห เธอจะสอนฉันงั้นหรอ ได้สิ ฉันยินดีรับเธอไว้พิจารณา ปืนคู่หรอ หืม แต่ละกระบอกสามารถบรรจุกระสุนมานาได้ 6 นัด เพื่อให้เขาสามารถใช้กระสุนได้ 12 นัดในคราวเดียว เนื่องจากมีประมาณ 10 คนซ่อนอยู่รอบตัวฉัน ฉันคาดว่าฉันได้ประมาณ 132 นัดต่อรอบ ฉันเดาว่ามันสายเกินไปแล้ว ชิ ฉันจะรอให้เพื่อนๆของฉันกลับมา เธอไว้ใจกันจริงๆหรอ ฮ่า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  ทำไมถึงตัดสินใจรั้งฉันไว้ เธอเป็นหนี้บุญคุณเด็กผมบลอนด์คนนั้นหรือเปล่า ฉันเคยมีเพื่อนร่วมทีมแบบนั้น ทีมที่ไว้ใจด้วยความเชื่อมั่นอันแข็งแกร่ง ปาโค นายเป็นเด็กกำพร้าใช่ไหม มากับฉัน ฟรีแมน มาเซีย นายจะตายแบบนี้งั้นหรอ หือ มาเซียช่วยชีวิตฉันไว้ ครอบครัวที่ผูกพันด้วยชีวิตและความไว้ใจ นั่นคือพวกทหารรับจ้างอย่างพวกเรา แต่รู้ไหมว่า แม้แต่ฉัน ก็กลัวความตาย และวิ่งหนีเมื่อถึงเวลาสำคัญ ไม่ว่าจะเป็นใครที่ช่วยให้รอดหรืออะไรก็ตาม มันก็ไม่สำคัญสำหรับฉันแล้ว อึบ เฮือ เรียน ตึง เอาละความตายได้มาเยือนพวกนายแล้ว พวกนายจะแตกต่างออกไปไหม นั่นคือสิ่งที่ฉันต้องการจะสอนนายชิโรน มันสายเกินไปที่จะเล่นเป็นบทฮีโร่ และเพื่อนของนายก็ตกอยู่ในอันตรายแล้ว ตอนนี้นายยังคิดว่านายสามารถเปลี่ยนแปลงความโชคร้ายทั้งหมดในโลกนี้ได้งั้นหรอ ตอนนี้นายสามารถทำอะไรได้บ้างล่ะ นายอยากรู้ไหม สิ่งที่ฉันสามารถทำได้ในสถานการณ์แบบนี้ อีกเดี๋ยวฉันจะแสดงให้คุณได้เห็นตอนนี้ ฮ่าฮ่า ฉันเข้าใจแล้ว นายทำให้ฉันโกรธแล้วนะ ปืนใหญ่โซนิก ปืนใหญ่โซนิก ปืนใหญ่โซนิกงั้นหรอ เธอคือจอมเวท เพราะเหตุนี้เธอจึงล่อให้ฉันเข้ามาในสถานที่ปิดแห่งนี้ น้องชายที่น่าสงสารของฉัน ตราบใดที่นายยังคงยึดมั่นในความรู้สึกแห่งความยุติธรรมอันเย่อหยิ่งนั้น นายจะไม่สามารถเอาชนะฉันได้ ปืนใหญ่โซนิก คุณสมบัติ เวทเสียง คลื่นเสียง ประเภทใช้งานอยู่ คาถาที่มุ่งเน้นและยิงพลังงานเสียงที่เกิน 15,000 ไปในทิศทางที่เฉพาะเจาะจง มันสั่นสะเทือนอากาศด้วยความเร็วสูงจนก่อให้เกิดคลื่นเสียงที่ร้ายแรง ซึ่งอาจทำให้เกิดความเสียหายทางกายภาพที่ร้ายแรง เช่น แก้วหูแตก เมื่อถูกโจมตีในระยะใกล้ การที่จะเชี่ยวชาญเวทมนต์แห่งเสียงได้ จำเป็นต้องมีความเข้าใจที่แม่นยำเกี่ยวกับเสียงและควบคุมเสียงได้อย่างยอดเยี่ยม และต้องศึกษาอย่างทุ่มเทตลอดชีวิต โดยเฉพาะอย่างยิ่งเทคนิคขั้นสูง เช่น ปืนใหญ่คลื่นเสียง จำเป็นต้องมีความเข้าใจที่ถูกต้องเกี่ยวกับคลื่นเสียงและตัวกลางของเสียง นักวิชาการเชื่อว่าโลกนี้สมบูรณ์แบบ กฎฟิสิกส์ที่เหมาะสมกับโลกอย่างสมบูรณ์แบบ โลกที่สามารถอธิบายได้ด้วยคณิตศาสตร์ ใช่แล้ว นั่นคือสิ่งที่พวกเขาเชื่อ